นิดทีละนิด เอาตอนนี้มาขายสินค้าแล้วนี่ เอฟ ซี บางคนนะผมไม่ผมไม่ได้ว่า เอฟ ซี นะครับ อันนี้พูดกันไว้เลยไม่ได้ตำหนิ เอฟ ซี เลยเพราะบางคนพวกเราเข้าใจผิด เอฟ ซี บางคนว่าเอ้ยมันดีแล้วนี่มาช่วยป้าขายสินค้า ขายสินค้ามันหวังอะไรครับ พวกเรารู้ทันอยู่แล้วมันหวังอะไร โอ้ยดีจังเลยประเสริฐเลิศสีเดี๋ยวนี้เขาขายสินค้าให้ป้าแล้ว ก็ฝั่งนู้นเขาไม่เอามันแล้วอะ อะไรกระดึบก็คือค่อยๆขยับมาไง ไม่มาแบบโฉงชาง คนอื่นเขามาเนี่ยเขาบอกเลย ผมอยู่ตรงกลาง คนอื่นเขามาเขาย้ายข้างเขาประกาศเลยผมย้ายข้าง ผมขอโทษลุงครับผมย้ายข้างครับผมขอโทษลุงครับ แต่อันนี้มันไม่ได้แบบนั้นมันกระดึบกระดึบ เห็นหนอนชาเขียวไหมมันกระดึบกระดึบ อ่ะใช่ครับคุณแอนนี่ อ่านคอมเมนต์คุณแอนนี่เลย ถูกต้อง มันก็หวังอะไรครับ ฝั่งนู้นเขาไม่ดูมันแล้ว ฝั่งนู้นเขาไม่ดูมันแล้ว ผมไปอ่านใต้คอมเมนต์มันมีแต่คนด่ามัน มีแต่พวกเราไปดู พวกเราไปดูทำไมครับไม่ปล่อยให้มันแห้งมันก็มีเงินมันก็รวยมันก็มีฟาร์มอย่างมันต้องเรียกว่าฟาร์มเลยนะครับบ้านมันเนี่ยผมไปผมไปดูเนี่ยโอ้โหแม่งต้องเรียกว่าฟาร์มนะ มันก็มีฟาร์ม มันก็หวังว่าให้พวกเราไปดู ทั้งสองคนครับทั้งแรบบิท ทั้งแรบบิทด้วย แรบบิททำคลิปหนึ่งพวกเราไปดูกันสองหมื่นสามหมื่นเดือนเดือนหนึ่งผมบอกให้ ขี้หมูขี้หมาก็หกเจ็ดหมื่น ถูกต้องครับคุณกันนิกามันจะตายห่าอยู่แล้ว มันมันนะนะ จะแซงไอ้เมือกอยู่แล้ว มันจะล่วงลงไปแซงไอ้เมือกอยู่แล้วตอนนั้นมันตามไอ้เมือกมาติดๆเลย ต่ำห้าร้อยลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พอมัน พอมันกระดึบมาพวกเราแม่ง ผมก็คิดไม่ผมก็คิดทันแหละแต่ผมไม่รู้พูดไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไง วันนี้วันนี้ตอนนี้ผมต้องพูดละ เพราะว่าช่างใหญ่พูดตัดสินใจเรียบร้อย คำว่าต่างคนต่างอยู่มันแปลว่าไม่เอาอยู่แล้ว หรือใครจะแปลว่าต่างคนต่างอยู่คือเอา เออเรื่องมันยืมเงินผมไม่รู้นะผม ไม่ไม่ได้ตามเรื่องนี้ ช่างใหญ่บอกว่าต่างคนต่างอยู่มันก็แปลตรงตัวอยู่แล้วว่าไม่เอา ฟังปุ๊บเก็ตเลย โอโอเคช่างใหญ่พูดแบบนี้คราวนี้ธนันก็เล่นได้เต็มที่ธนันก็ไม่กล้าไปพูดอะไรเพราะหนึ่งเพื่อน YouTube ด้วยกันแม่งความเห็นแตกแยกผมก็ไม่รู้จะไปทางไหน เดี๋ยวไปเข้าข้างคนนี้ก็โกรธกันอีก ก็เลยอยู่เฉยๆ เข้าใจตรงกันเลยครับ ถูกต้องครับคุณลิน เราต้องทบทวนความจำกันว่ามันทำอะไรกับพวกเราบ้าง เราต้องทบทวนความจำกันครับ ทำกับช่างใหญ่ก็หนักหนาสาหัส ทำกับคุณนายแปลงผัก ก็เยอะ ทำกับ เอฟ ซี พวกเราเจ็บช้ำน้ำใจ ไอ้คุณสมศักดิ์อ่ะโอ้จะไปเอามันให้ได้ ผมขอแม่งสักแม่งเหอะพี่เอ้ย อย่าไปหลงคารมมัน อย่าไปดูมันอีก แต่ผมไม่สามารถห้ามใครได้ ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ ลองคิดดูครับ สามปีมาแม่งด่าเช้าด่าเย็นด่าเช้าด่าเย็นอยู่ๆทำไมมันเปลี่ยนแปลงอะ ถ้าไม่มีถ้าไม่หวังผลอะไรเนี่ย สามปี เช้าไลฟ์เย็นไลฟ์เช้าไลฟ์เย็นไลฟ์เนี่ย ฮะ ด่ามาตลอดใส่ร้ายมาตลอดเนี่ยอยู่ๆมาจะมาโอ้ยรักโอ้ยคิดถึงพี่ โอ้ยรักพี่เขยโอ้ยจะรักไปขายของ ถามหน่อย มันเป็นจริงเหรอ มันจริงอย่างที่ทุกคนเห็นไหมล่ะ ถ้าไม่มีผลประโยชน์อะไรเนี่ย มันเป็นแผนการมันเป็นวิธีการกระดึบ ผมเรียกว่ากระดึบแล้วกันมันเป็นวิธีการกระดึบ ค่อยๆคืบเข้ามา ค่อยๆคืบเข้ามา มันเป็นวิธีการค่อยๆคืบค่อยๆคืบเข้ามา มาขโมยลูกท้อนี่คือวิธีการลิงขโมยลูกท้อ ขอโทษด้วยถ้าพูดอะไรผิด ผมต้องออกมาพูดเตือนความจำ เอฟ ซี เรา ครับไม่ไปก้าวล่วงใครคือความคิดใครก็ใครจะคิดแตกต่างจากผมไม่เป็นไรนะครับ ครับเพื่อนๆยูทูบเบอร์ ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าผมเนี่ยจะไม่ทะเลาะกับใคร จะไม่ทะเลาะกับใคร เห็นต่างได้ครับแต่ไม่ทะเลาะกัน ถ้าช่างใหญ่เอามาพูดขนาดนี้ผมตาสว่างแล้วผมรู้แล้ว มันจะตายห่าอยู่แล้ว ช่องมันมีคนติดตามสองแสนกว่า มันเดี้ยงแล้ว พวกเราไปเพิ่มให้มันเอง เดี๋ยวมันก็กลับมาด่า